สวัสดีคุณบอลสวัสดีคุณปิ่นฮะ
เออ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ค่
ต้อนรับครับผมต้อนรับ
ค่ะ
ะ
เออโอ้โห
อืมค่ะ
คนหนึงก็มาเพลงเลยอีกคนหนึงก็มาแบบเพลงแบบ
เออ
หวานหวานๆฉ่ำๆอ่า
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะให้น้องปิ่นแล้วก็พี่บอลทักทายแฟนๆนิดนึงก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ ปิ่นพรชนกค่ะ
อ่าตบเบอร์เออ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่นพรชนกค่ะ
เดี๋ยวคุณ
เดี๋ยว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 ได้อยู่แค่ฟัง
เขาปิ่นไปแล้ว
อ้าว
ไปแล้ว
ปิ่นไป
เหรอ
เขาปิ่นไปแล้ว
แล้วเออ
บอลลี่นะคะ
เออ
หรือว่าหลาย ๆ คนใน TikTok จะเรียกบอลลี่บิ๊กเซเว่น
อ่
เอ
เออน่า
า
อ
รัก น่ารักสุดแล้วค่ะ
น่ารักอ่า
ค่ะ
จริง ๆ แล้วคือคลุกคลีอยู่กับวงการผลงานเพลงลูกทุ่งมาอยู่แล้ว
อืม
โดยปกติทั้งสองคน
ใช่
เสน่ห์ของเขาแน่นอนว่ามันเป็นเอกลักษณ์แน่นอนอยากให้ผู้คนพูดถึงแบบ
อืม ค่ะ
เพลงลูกทุ่งนิดหนึ่งเออเริ่มจากที่พี่บอลหรือพี่ปิ่นก่อนดีฮะ
อืม
อ่ะหนูก่อนก็ได้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะสำหรับน้องปิ่นนะเพลงลูกทุ่งอ่ะมันเป็นเพลงที่มีความเป็นอมตะมากๆต่อให้เราเราโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เราอาจจะ
อืม
วอกแวกไปฟังเพลงนู้นเพลงนี้บ้างเพลงป๊อปบ้างสากลบ้างสุดท้ายแล้วอ่ะเลือดเนื้อของเรามันก็คือลูกทุ่งลูกทุ่งก็
ค่ะ
อืม
คงอยู่ไปอีกอีกนานอ่ะยันลูกยันหลานเราแน่นอนค่ะ
เออ เออ
ใช่เรียกได้ว่าเอาพูดง่ายๆว่าลูกทุ่งสร้างเรานะ
อ่า
เออสมัยเด็กๆอ่ะตอนบอลกับน้องปิ่นอ่ะประกวดกันเด็กๆนี่คือไม่ได้ว่าประกวดเพราะชอบความชอบอย่างเดียวนะครับ
ถูกต้อง
ครับ
ประกวดเพราะว่าเอาไว้เลี้ยงดูพ่อแม่ด้วย
ถูกต้องค่ะ
นี่ไงเออ
ได้เงินเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วก็ได้โอกาสหลายๆอย่างก็เพราะเพลงลูกทุ่งเพราะฉะนั้นแล้วว่าบอลจะไม่ทิ้งมันเด็ดขาด
อืม อืม
จนตอนนี้ถึงจะมีแนวเพลงหลากหลายนะครับถามว่าบอลฟังไหมบอลฟัง
อืม อ่า
แต่ให้ร้องก็คงจะมันก็คงจะไม่เต็มที่เท่าเพลงลูกทุ่ง
เออเดี๋ยว
จริงๆแล้วน้องปิ่นอะ
อ่ะพี่ปิ่นยังไงบ้าง
ตั้งแต่จบรายการเดอะสตาร์มาน้องปิ่นมี
อืม
ค่ะ
โอกาสอุ้ยรายการเดอะสตาร์ก็ประมาณแปด
อืม ค่ะ
ปีได้แล้ว
แปดปีแล้ว
อืมอืม
ค่ะใช่ประมาณเจ็ดแปด
ใช่
ปี น้องปิ่นมีโอกาสได้ร้องเพลงลูกทุ่งอะน้อยมากเลยจริงๆแต่
อืมอืม
อืมอืม
สุดท้ายแล้วอะเพลงลูกทุ่งมันคือมันคือเราจริงๆอะมันเราเกิดมาเพื่อร้องเพลงลูกทุ่ง
อืม
ต่อให้เราเราไปงานอื่นเราอาจจะเจ้าภาพอาจจะขอเพลงป๊อปเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายหนูต้องมีเพลงลูกทุ่ง
อ่า
สนุกสนุกมันๆแซมเข้าไปในโชว์ทุกครั้ง
เออ
ที่ปิ่นแบบว่าต้องมีเพลงในดวงใจของเราที่แบบว่าเพลง
ค่ะ
เออ
นี้ต้องหยิบมาร้องอย่างแน่นอน อืม หรือว่าเพลงที่เรานำมาร้องวันนี้
โหเยอะมากหมายถึง
เยอะ
เออ
ถ้าถ้าเป็นเพลงของแม่พึ่งนี่คือมันเลือกไม่ถูกเลือกไม่ไม่
มากอ่ะ อืม
ใช่
สามารถเลือก
อืม
ปิ่นร้องเยอะ
ได้
อืมอ๋อ
มากเป็นร้อยๆ
จริงค่ะ
คือ
เพลง
ก็
เพลงที่ทุกคนร้องกันทุกคนจะร้องเพลงนักร้องบ้านนอก
อืม
ใช่ค่ะค่ะใช่ใช่นักร้องบ้านนอกไม้ขันหมาก
เออเป็นเพลงประกวดอันดับหนึ่งเลย
ไม้ขันหมากนี่คือเพลงปราบเซียนถ้าใครร้องก็คือ
อืม
โอ้
แบบน้องปิ่นยังร้องไม่ค่อยไม่ค่อยแบบคิดรู้สึกว่าแบบยังร้องไม่ค่อยได้ดีเลยเพราะมันยากมากจริงๆไม้
อืม
เออเออ
ขันหมากอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเพลงประกวดจริงๆอ่ะ
อืม
น้องปิ่นจะออกไปทางแนวที่เข้าร่องเสียงคือของพี่สุนารีราชสีมา
อ
อ
อ่าอันนั้นคือ่จะ
า
ืม
เข้าร่องเสียงแต่ถ้าความรักความชอบก็คือแม่พึ่งค่ะ
กราบเท้าย่าโมอะไรอย่างนี้เลยครับ
อ่า
เออ
เอ่อเรารอเขาลืมจะเป็นเพลงที่เรา
เออ เอ้ย
อืม
แบบว่าต้องได้แชมป์อ่ะ
อ่า
ได้ร้องเพลงนี้ต้องมี
เออ
ฉะนั้นก็ต้อง
คนกลัวแล้วบ้างแหละ
พี่บอลเพลงอะไรครับลูก
อ่ะพี่บอลมี
นักร้องประกวดหลายคนอ่ะเชื่อว่าต้องต้องรู้เรื่องนี้ก็คือว่า
เออใช่ใช่
ฉันร้องอันนี้ฉันได้แน่
ใช
อ่
ฉันเอา
่
า
อ่า
แน่เติมน้ำมันมาแล้วฉันต้องขอ
เออ
อ่า
ฉันต้องฟาดอะไรอย่างงี้
หนึ่ง นั่นนะว่า
เออเพลง
เออ
แต่
ที่เราเติมน้ำมัน
แต่ตอนนั้นมันจะร้องพวกเสรี
เออ เออไม่ใช่ <laughs> หมายถึงที่ใช้เติมน้ำมันในรอบที่เราต้องร้อง
เออสมัยนั้นมันจะร้องพวกเสรีขอพรเป็นเพลงแบบ คุณอาผู้ชายซะส่วน
อื
อ่า
ใหญ่เพราะสมัยก่อนยังไม่เปิดกว้างเนาะ
ม
อืมอืมอืม
อ่าอ่าอ่า
กลับมาถึงเรื่องผลงานของพวกเราสองคนกันบ้างอ่าในปีนี้ต่างๆใดๆผลงานเพลงอะไรยังไงกันบ้างของแต่ละคน
อ่า ค่ะ
ค่ะผลงานเพลงอันนี้ต้องให้พี่บอลก่อน
เออ
อ
อ่า
นะคะสำหรับน้องปิ่นก็เป็นภาพยนตร์แต่ยังถ่ายไม่เสร็จเลยเพราะว่า
ืม
อ่า
มันเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับวัฒนธรรมด้วย
อ๋
ว้าว
ของภาคเหนือจังหวัด
อ
อ่า
น่านเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องรอเวลาในการถ่ายทำบางทีมันเป็นงานประจำปีของ
อืมอืม
เดือนนี้เดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
เออ
อ่า
ต้องใช้เวลานิดนึงตอนนี้ก็ถ่ายได้ประมาณ
โอ้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
อ่ามาครึ่ง
โอ
แล้วก็อาจ
ทางแล้ว
้
จะมีละครละครและเพลงก็เร็วๆนี้ค่ะ
อา
นี่
อยาก
่
ค่ะ
ทำอยากทำค่ะ
อ่า
เออค่ะทางด้านพี่บอล
อ่าพี่บอลนะครับลูก
ครับในหลายๆคนก็จะติดตามบอลอยู่แล้วแหละใน TikTok นะครับผม
อืม
ค่ะ
พิมพ์บอลลี่มันจะมีวงเล็บช่องใหม่อยู่นะครับผมเข้าไปติดตามได้เลยก็จะมีรีวิวคอนเทนต์กินส่วนใหญ่จะกิน
เชื่อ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 
กิน กิน
เชื่อ
กินกินแล้วก็กินอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีแบบไปท่องไปเที่ยว
เออ กิน อ๋อเรากินนึกว่ากินต่อ
แล้วก็จะมีซิงเกิลเป็นซิงเกิลแรก
เออ
อ่า
เลยที่แบบออกแนวสนุกนิดนึงตอนแรกวันนี้จะร้อง
อื
แต่
ม
มัน คิว ซี มันไม่ได้
คิวซีไม่ได้หรอ
อ่
มันค่อน
บอกบอก
า
ข้างหยาบโลนถึงแก่น
ชื่อได้ บอกชื่อได้ไหมบอกชื่อได้ไหม
อ๋อ อยากอยากฟังชื่ออยากฟังชื่อ
พูดได้หรอ
พูด
พูดได
พูดได้
้
ชักว่าวข้างคอกวัว
อู้
อ่าหมายถึงว่าการเล่นว่าวเออ
เออ
อ
เล่นว่าวอ่
อ่
่าใช่
า
า
เรียกได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามแบบปั่นใน TikTok แบบโด่งดังให้ทุกคนได้เต้นกันบอลก็เลยออกซิงเกิลก่อนน้องปิ่นเพราะน้องปิ่นตอนนี้ถ่ายละคร
เออ
อ่า
ยุ่งมาก
คิวเขาแน่นมากเลยเหรอ
อืมอืม
คิวแน่นมากที่ไป
เออเอา
คิวแน่นมากคือยังไง
ถ่ายที่อะไรนะจังหวัดอะไรนะคะ
นาน
นั
นานนี้
ค่ะ
่น
เล่นเป็นม้านะคะ
เดี๋ยว
ฉันเป็นนางเอกได้ไหมขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เป็นนางเอกได้ไหม
อันนี้วัวอันนี้หมาคือยังไง
อ๋อ นี่แหละครับ
ก็คือไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเลยค่ะ
แต่ว่า
อ่
ประมาณแบบ
อ่า
ค่ะ
เดือนกว่าๆสองเดือนเลย
า
เป็นเป็นพีเรียดไหมหรือว่าเป็นโอเค
อืม
ไม่ค่ะวัยรุ่นกุ๊กกิ๊กจุ๊บจิ๊บน่ารัก
อ่า หวานเจี๊ยบไหมของเราอ่ะ
โอ้เธอเลยโอ้เธอหวาน
เออ
เออ
เจี๊ยบเลย
คู่เราหวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบเล
อ่า
ย อย่างนั้นเลย
คลอดวันไหนวันคลอดแบบ spoil วันคลอดไหมช่วงระยะเวลา
อะไรโอ้ย วันคลอดเหรอคะ
นะคะ หมายถึง
หนูหนูน่าจะหนูว่าน่าจะสักประมาณแบบ
อืม
ต้นปีหน้าสิ้น
ต้น
อ
ปีอะไรประมาณนี้เลย
ปีหน้าเออเออ
ื
ใช่
เออเออจะได้เห็นของทุกๆจังหวัดเลยไหมหรือว่าจะมีเฉพาะแบบ
มค่ะ อ่า
น่านค่ะ
จังหวัดจังหวัดน่านเลย
สำหรับน่านเลยโดยเฉพาะ
ว้าว ว้าวนี่คือเราลุ้นแล้วนะอันนี้คือยังไม่เห็นพอเลือกเองน่าจะมีเรื่องของเอ่ออะไรนะแม่นางกระซิบใช่ไหม
อุ๊ย
อะไรอย่างงี้ป่ะ
กระซิบสวาด
นี่แอบไปอยู่ในกองหรือเปล่า
เรียกเรียกเรียกไม่ถูกก็คือแบบเรานึกถึงน่านเราก็จะไป
กระซิบรัก
อ่ากระซิบรักอย่าง
เออกระซิบรัก
อ่าก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานด้วยค่ะแล้วก็คือเป็นเรื่องของตำนานแล้วก็เป็นเรื่องของหนูกับพระเอกของหนูอะไรอย่างงี้
งี้ อู้ บอกพระเอกได้ยัง
ไม่ได้หรอกเพราะว่าพระเอกอะ หวานเจี๊ยบมาก
แซ่บจริงเหรอ
พระเอกหวานเจี๊ยบพระเอกก็เป็นพระเอกใหม่เหมือนกันค่ะ
โอ้ยแกะกล่องเลย
แกล้งๆเป็นลูกครึ่งเล็กๆอ่ะ
ต้องเอามาที่นี่นะไม่ใช่สัมภาษณ์ก่อน
อุ้ย
เขาพูดไทยไม่ได้เลย
<laughs> ไม่เป็นไรเรามีล่าม
อุ้ยไม่เป็นไรเรามีล่ามพร้อม
นี่คนนี้เขาจบอิงมา
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้จบแต่ว่าพร้อมเป็นล่าม
อ๋อเราไม่ใช่เหรอ
ได้ค่ะเดี๋ยวมี
<laughs> พร้อมมากไปเรียนมาพร้อมเลย
ได้
ค่ะ
ก็ฝาก
อืม
โอ้
ติดตามด้วยค่ะ
ค่ะเออ
ผลงานเพลงก็ใกล้ๆนี้
อืม
ยังยังยังจะเป็นแนวไหนยังไงไหมฮะน้องปิ่น
เอ่อ ของน้องปิ่นเนี่ยไม่อาจจะไม่ใช่ลูกทุ่งแบบจ๋าอาจจะมีความ
อ่า
อืม
เป็นใส่เป็นเป็นเป็นความทันสมัยปัจจุบันด้วยมีความเป็นร็อกร็อกด้วยเพราะเราเป็นคนชอบดนตรีร็อก
เออ
อ
เพลงร็อกอยู่แล้วอะไรเงี้ยื
อืม
ม
ค่ะก็เชื่อว่าฟังได้ทั้งคนที่ชอบฟังลูกทุ่งแล้วคนที่เป็นเอ่อฟังสตริงฟังเพลงป๊อปก็ฟังได้
อื
ว้า
ค่ะ
ม
วเออ
เออเห็นแล้วอยากฟังเลยอะทาง
แต่ของคุณบอลน่ะคุณ
อ่ะ
คุณจะปล่อยตัวไหนอะไรยังไงมาก่อนคุณจะมี challenge ท่าตรงท่าเต้นไหม
แอบใส่เข้าไปใน TikTok
ขอ
โอ
แล้ว
ดู
เออ
ในช่อง
ท่าหน่อยได้
้
ตัวเอง
ไหม
เออ
ท่านี้หนักเลยค่ะหนักหนักกว่าเนื้อเพลงอีก
ถ้าคือยัง
ซึ่งเอาไว้ก่อนดีกว่า
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงอยากให้ไปดูใน TikTok มากกว่าเชื่อว่าอาจจะเป็นไวรัล
เออ
อืม
นิดๆแต่ไม่เยอะ
งั้นขายของกันเลยอ่ะแต่ละคนนะ
ค่ะ
ขายของช่องทางต่างๆให้ติดตามกันเลยดีกว่าฮะ
ค่ะ
ครับผมสำหรับน้องบอลลี่นะครับผมฝากติดตามหลักๆเลยคือจะเป็น TikTok นะครับผมบอลลี่แล้วก็วงเล็บช่องใหม่นะครับผมตอนนี้กำลังทำหลายๆอย่างมากสนุกสนุกมีคอนเทนต์มากมายในทุกๆวันเลยแล้วก็ฝากติดตามรายการชุมทางดาวทองด้วยนะครับผมเพจชุมทางดาวทองเอ่อ
ค่ะ
YouTube ชุมทางดาวทองนะครับผมจะมีกิจกรรมของทางช่องแล้วก็เพลงของบอลแล้วก็น้องปิ่นเนี่ยอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยครับฝากติดตามด้วยครับ
เอออ่ะน้องปิ่นล่ะคะ
ค่ะสำหรับน้องปิ่นนะคะช่องทางหลักก็จะเป็นเอ่อ ไอ จี
ครับ
TikTok เนี่ยกำลังพยายามอยู่พยายามจะ
ปันอยู่เออ
เริ่มเริ่มทำเพราะว่าพี่พี่บอลเนี่ยขุนแล้วขุนอีกเธอต้องเล่นนะ TikTok อ่ะมัน
ก็ไปด้วยกันสองคนเลยเออ
เออ เนี่ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามเล่น TikTok แล้วค่ะ
แปลว่า challenge เพลงเขาคุณพี่ต้องเต้นด้วยไหมต้องมีไหม
มันจะเหมาะสมกับน้องปิ่นเหรอ
ใช่มันจะเสียเพลงหนูนะคะ
มันจะช่วยกั
อ๋อโอเค
นช่วยกันผลักดันกันไป
เออ
เออแล้วไงต่อ TikTok
นะคะ เดี๋ยว TikTok แรกของน้องปิ่นจะลงเพลงเขาเลยเอ
โอ้
เออ
อเอาสิ
เอาดี
แต่ว่าถ้าเกรงใจ
เอาสิ
อ่ะ
กันด้วย
ๆเอาดี
นะคะเกรงใจความเป็นหญิง
รีบลงนะตอนนี้ TikTok เขายังไม่
อ่า
คิว ซี นะ
อืม
ใช่ใช่
เธอ
ใช่
ใช่ค่ะก็ฝากติดตามทาง ไอ จี ด้วยนะคะจริงๆพิมพ์ใน Google ก็ได้เดี๋ยวบอกแล้วจะพิมพ์ไม่ถูกพิมพ์ว่า ไอ จี ปิ่นพรชนกก็ได้แล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมค่ะ
ส่วน TikTok ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะคลิปแรกชักว่าวข้างคอกวัวฮะ
เออ เอ
เออ
เอ อ
อ
เออเออเออ
ส่วนภาพยนตร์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 
ภาพยนตร์ด้วย
ภาพยนตร์ก็ยังยังแบบว่า final ไม่ได้ว่าวันไหนนะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะปลายปีถึงต้นปีหน้าน่าจะได้ชมกันนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะเรื่องกระซิบรัก
อืม อืม
อ
ค่ะ
เ
เอ่อ่
า
อ
กำกับโดยคุณอาไพโรจน์สังวรบุตร
อ่
เอ
ค่ะ
านี่คน
อค่ะ
พระเอกในตำนาน
คนใกล้ชิดของเรากันนี่เอง
อืมอืมอืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่
อืม
วันนี้คืออยากจะคุยต่อนะเพราะว่าจะมีหลากหลายเรื่องที่คุยกับเขาทั้งสองคนแต่วันนี้เนี่ยทีมงานบอกว่าพี่ฟีคะเออ
เออ อยากคุยต่อ ค่ะ ค่ะใกล้แล้วนิดนึงเนาะ
เออเดี๋ยวไปคุยกันต่อหลังไมค์ดีกว่าเรามีสัมภาษณ์แบบ
อืม เออ
special แต่ละคนกันด้วย
ใช่ค่ะ เวลาของเรานี่โหหมดเร็วใกล้กับวันอ่าเขาเรียกอะไรนะวันผลโหวตของลูกทุ่งอวอร์ดค่ะซึ่งหมดในวัน
เนาะ ถูกต้อง โหวตของเราคือหมดวันไหนนะ
ใช่หมดวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้เองค่ะหมดพอๆกับตอนนี้เลยเวลาของเรานี่ก็ใกล้หมดลงแล้วค่ะและก็อืมค่ะ
ครับผม อ่า งั้นก่อนทิ้งท้ายกันไปเนี่ยขอย้ำนะครับผมสี่ช่องทางหลักนะฮะสามารถโหวตเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับผมเฟซบุ๊กนะฮะรวมถึงผ่าน
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส และก็ผ่านทาง ไลน์ Shop กันด้วยนะฮะแล้วก็ไปดูรางวัลพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะฮะณโรงละครอักษราคิงพ Power แล้วก็เจอกับพวกเราทั้งหมดตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณบอลลี่แล้วก็น้อง
เออ ค่ะ
ขอบคุณ
ปิ่นด้วยนะฮะขอบคุณนะครับผม
ของน้องปิ่นมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญอย่างเป็นทางการตรงนี้เลยนะฮะไปเจอกันได้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะฮะเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าวันนี้บ๊ายบายคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เมาส์เก่งมากสนุกอ่ะอยากคุยต่อ
ค่ะเออ